สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องสิมาบอกเลขต่องวดของพี่เล็กครับ พี่เล็ก คนที่ได้โชคกับหลักกิโลเฮี้ยน ทุกงวดเลยครับ แทบจะทุกงวด งวดที่แล้วก็ถืก 90 ครับผม ถืก 90 เนาะ เพิ่นฝันว่าไอ้พราหมณ์นั่งทับเลขไว้ให้ เพิ่นก็ถืก 90 ครับ งวดนี้ครับ เบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ ส่วนตัวเลขสิเป็นจังใด สิถืกหรือบ่ถืก อันนี้ก็บ่มีผู้ใดบอกได้ครับผม แต่ว่าเพิ่นได้เลขมา เพิ่นก็เลยอยากมาบอกสู่ฟังครับผม เลขตัวนี้อยู่ในหลักกิโลคือเก่าครับผม อยู่ในหลักกิโลคือเก่า เพิ่นบอกว่า ลองคิดพิจารณาเบิ่งเด้อ เพิ่นว่า แต่ว่าเพิ่นก็ส่วนมาก เท่าที่เห็นกันหรือเท่าที่คุยกันนี่ ลาวสิซื้อแต่เลขหลักกิโลอย่างเดียวเลยครับ สังเกตเบิ่ง ลาวสิซื้อแต่เลขหลักกิโลอย่างเดียว แล้วก็ได้โชคอยู่เรื่อยๆครับผม บางเทื่อก็บ่แม่นว่าสิซื้อแต่เลขใหญ่ บางเทื่อเพิ่นไปซื้ออย่างอื่นนำ เพิ่นก็ได้โชคอยู่ตลอดครับผม จั่งใดงวดนี้เฮามารับโชคไปนำกัน หลักกิโลผีไอ้พราหมณ์ครับ หลักกิโลผีไอ้พราหมณ์ หลายคนถามหา เดี๋ยว มันช่วงนี้มันก็เป็นยุ่งๆเนาะ บ่าวหน่องก็เลยบ่ได้ไปอะนะ บ่าวหน่องบ่ได้ไป แต่ว่าบ่าวหน่องก็ยังคุยกับพี่เล็กอยู่ตลอดแหละ ก็อยากหาเลขมาฝากทุกคน งวดนี้เฮามาฟังไว้ เบิ่งไว้ เป็นแนวทางเพื่อจะเป็นตัวเลือกนะครับเนาะ งวดที่แล้ว เลขอยู่หน้าหลักกิโลเพิ่นน่ะ 5009 เนาะ 5009 พี่เล็กเพิ่นก็ซื้อ เพิ่นก็ถืก 90 ครับ เพิ่นซื้อกลับไปกลับมา ซื้อเลขหมดสู่โต เบิดสู่หางนั่นล่ะ บางคนก็ว่าเลขมันหลายโต ซื้อนำบ่ไหวดอก เฮาก็ซื้อเอาเฉพาะตัวที่เฮามักนะครับเนาะ ซื้อเฉพาะตัวที่เฮามัก งวดนี้มาต่องวดอีกครับ เพิ่นก็ให้มา เพิ่นบ่ได้เว้าหยังหลายดอก เพิ่นบอกว่า ก็ทำนองกับว่าฝันเห็นกันอีกละ ฝันเห็นกัน เพิ่นฝันว่าไอ้พราหมณ์อยากให้มึงซื้อเลขตัวนี้ว่าซั่น ไอ้พราหมณ์บอก กูอยากให้มึงซื้อเลขตัวนี้ บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า อ่ะ จั่งใดก็ มันกระเทิน เพิ่นว่า มันกระเทินก็เลยเอาเลขในหลักกิโลน่ะ เอามาให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งจั่งซี้นะ แต่ว่าเลขที่เพิ่นอันบอก ที่ไอ้พราหมณ์เพิ่นบอกว่าให้พี่เล็กซื้อเอาคือ 9 โอ้ 095 095 อันนี้เพิ่นว่าไอ้พราหมณ์บอกให้ซื้อเลขตัวนี้ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ซื้อแต่ตัวนี้ตัวเดียวดอก เพิ่นซื้อเบิดสู่โตนั่นล่ะ บ่าวหน่องก็เลยว่า 095 ก็อย่าลืมเป็น 065 นำแน่ล่ะ ย้านมันปีนท้อง บ่าวหน่องบอกเพิ่นเสีย ย้านมันปีนท้อง บัดนี้เพิ่นเขียนเลขมาให้บ่าวหน่องเด้อ เพิ่นเขียนมาสามโตสองหาง สองโตสองหาง เพิ่นเขียนมาให้บ่าวหน่อง 095 535 แล้วก็ 14 แล้วก็ 51 บ่าวหน่องก็เลยว่า 095 ก็อย่าลืมเป็น 065 นำแน่ล่ะ 535 ก็อย่าลืมเป็น 585 นำ 14 51 ก็อย่าลืมเป็น 74 กับ 57 เดี๋ยวบ่าวหน่องสิเขียนตัวเลขแปลตัวเลขให้อีกเทื่อหนึ่ง เพื่อทุกคนจะได้เห็นกันนะ บัดสิว่าบ่าวหน่องเว้าแล้วบางคนบ่ได้ฟัง ก็เบิ่งเอาแต่ตัวเลข บัดสิเห็นแต่เลขแต่ของพี่เล็ก แต่ว่าเลขตัวที่แปลนี่คือเลขของบ่าวหน่องแปลให้อีกต่างหากเด้อครับเด้อ แปลอีกต่างหาก มันอาจสิเบิ่งหลายหางครับ แม่นอยู่ บ่าวหน่องแปลออกมาก็สิเบิ่งหลายหาง แต่ว่าเฮาก็เอาไว้แต่พิจารณานะครับเนาะ อ่ะ งวดวันที่ 16 เมษา 67 เฮามารับโชคกันกับผีอ้ายพราหมณ์ครับผม หลักกิโลเฮี้ยนเนาะ ผีหลักกิโลเฮี้ยน เพิ่นก็บอกมา บ่าวหน่องก็เลยเอามาบอกสู่ฟัง ลองคิดพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ บ่าวหน่องก็ลงเลขไว้ให้เบิ่งหลายคนแล้วเนาะ เลขไอ้ไข่บ่าวหน่องก็ลงให้แล้ว เลขไอ้ไข่ก็ไปออกลาวมื้อนั้น 89 นะครับเนาะ บ่าวหน่องเบิ่งเลขบ่เบิดครับ บ่าวหน่องเบิ่งเลขบ่เบิด ในรถไอ้ไข่ มีเลขอีกครับ มีเลขอีก เบิ่งบ่เบิดมื้อนั้น ได้เห็นแต่ 89 แต่ว่าเลขมันมีอีกอยู่ครับ มีอีกอยู่ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิพาไปเบิ่งนะครับเนาะ แต่จังใดก็เอาเลขของพี่เล็กไปก่อน งวดนี้ วันที่ 16 ครับผม 095 535 14 54 เอ้ย 51 โอ้ยเนาะ เว้าไปเว้ามากันหลง ลองมันครับเด้อ แต่ว่าเลขชุดนี้ก็งามอยู่เด้ 95 นี่ก็เป็นคนก็เบิ่ง คนก็มักหลายอยู่ 95 เพราะว่าหยัง เพราะมันเป็นเลขดังนะ เลขดัง แต่ว่ามันสิซื้อได้บ่เท่านั้นล่ะ 095 นี่บ่ฮู้มันสิซื้อได้บ่ เพราะว่ามันอั้นอยู่ทุกงวดเลยเนาะ เลข 095 หรือ 905 นี่อั้นอยู่ทุกงวด แต่ก็ออกอยู่ทุกงวด ออกอยู่ตลอดอะ แต่ว่างวดนี้คนก็เล็งใส่ 50 ก็หลายครับผม คนเล็งใส่ 50 60 จังซี้ คนก็เล็งไปคือกัน แต่จังใดก็ลองคิดพิจารณาเบิ่ง บ่าวหน่องก็แปะตัวเลขไว้ให้เบิ่งแล้ว ก็ลองพิจารณาเบิ่งว่ามักนำบ่ ถ้ามักก็ซื้อไว้ครับ คันบ่มักก็ผ่านได้ บ่ว่ากันครับผม เพิ่นบอกว่าผีอ้ายพราหมณ์ชี้บอกเลข พี่เล็กครับ ลองมันครับเด้อ งวดนี้ตัวเลขสิเป็นตัวใด บ่มีผู้ใดบอกได้ครับ แต่ว่าผู้ใดซื้อลอตเตอรี่ไว้ ก็ให้มีรางวัลทุกรางวัลครับผม บ่ว่าจะเป็นสามตัวหน้า สามตัวท้าย สองตัวท้าย รางวัลที่ 1 รางวัลที่ 2 รางวัลที่ 3 ว่ากันไป แต่ขอให้มีโชคทุกๆคนครับผม เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิลงเลขให้เบิ่ง เดี๋ยวบ่าวหน่องสิไป หาปู่วัดป่าก่อน เพิ่นได้เลขมาแล้ว เพิ่นว่าสิให้บ่าวหน่องจุดธูปให้นำ ทั้งจุดธูปแล้วก็ให้เป็นเลขต่องวดให้นำ แต่เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งว่าเลขธูปสิเป็นตัวใด แล้วก็เลขที่ปู่ลาวให้สิเป็นตัวใด งวดวันที่ 16 ครับผม เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกัน ไปลุ้นนำกันครับ จั่งใดก็รออีกแป๊บหนึ่งกันเด้อครับเด้อ เดี๋ยวบ่าวหน่องจะไปตามตัวเลขมาให้ ก็รอเลขเจ๊ผ้าแดง เลขเมืองเขมร แล้วก็เลขฝั่งลาวอยู่ ยังบ่ทันมาอยู่ แต่จั่งใดก็คอยติดตาม เดี๋ยวบ่าวหน่องสิฟ้าวลงคลิปให้เบิ่ง เพื่อทุกคนสิได้ไปหาอันลอตเตอรี่ไว้เนาะ ช่วงนี้ก็สงกรานต์แล้ว ผู้ใดเดินทางไปไสมาไสกะ ผู้ใดเดินทางจากต่างจังหวัดกลับบ้าน ก็ให้เดินทางโดยปลอดภัยครับ ใช้รถกะอย่าประมาทเนาะครับเนาะ ง่วงก็จอดนอนครับ อย่ากินเหล้านะครับเด้อ ตอนขับรถ มันเป็นอันตรายครับ ถืกจับมา มันบ่คุ้มครับผม เดินทางไปมาปลอดภัย บ่าวหน่องกะเป็นห่วงทุกคนครับ ดูแลสุขภาพเจ้าของนำ ช่วงนี้เดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็ฮ้อน ฮ้อนก็ฮ้อนจัด ยามแลงมาอากาศก็เย็น เช้ามากลางวันมาอากาศก็ฮ้อนแฮง ก็กินน้ำหลายๆครับ เดี๋ยวสิเป็นอิหยังก็ฮีทสโตรกบ่ นั่นล่ะครับ ก็ดูแลสุขภาพเจ้าของนำ บ่าวหน่องก็ยังเป็นห่วงทุกคนคือเก่า งวดนี้เฮามารับโชคไปนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน จับเงินแสน จับเงินหมื่น จับเงินล้าน ขอบุญบารมีหลวงปู่สวง หลวงปู่หมุน แม่ฮันนี่ ตาไคบ้านบ่าวหน่อง แล้วก็สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่บ่าวหน่องไปทุกสถานที่ ดลบันดาลโชคลาภให้ลูกหลานสู่ผู้สู่คน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาเนาะครับเนาะ งวดนี้เฮามารับโชคจับเงินไปนำกัน ขอให้ทุกคนโชคดีงวดที่ 16 เมษายน 67 สวัสดีครับ